สวัสดีครับ ผมนายชณาทิป เพชรที่วังเลขที่ 4 ชั้นม.3/3 ครับ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับพอลิเมอร์ครับ ประเภทของพอลิเมอร์นะครับ การแบ่งประเภทของพอลิเมอร์ตามแหล่งกำเนิดเป็นวิธีการพิจารณาโดยดูจากวิธีการกำเนิดของพอลิเมอร์ชนิดนั้น ซึ่งสามารถจำแนกพอลิเมอร์ได้เป็น 2 ประเภท คือพอลิเมอร์ธรรมชาติ และพอลิเมอร์สังเคราะห์ครับ พอลิเมอร์ธรรมชาตินะครับ เป็นพอลิเมอร์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติสามารถพบได้ในสิ่งมีชีวิตทุกชนิด โดยพอลิเมอร์ธรรมชาติเหล่านี้เป็นสิ่งที่สิ่งมีชีวิต ผลิตขึ้นโดยอาศัยกระบวนการทางเคมีต่างๆ ดังนั้นพอลิเมอร์ธรรมชาติจึงมีความแตกต่างกันไปตามชนิดของสิ่งมีชีวิต และตำแหน่งที่พบในสิ่งมีชีวิตตัวอย่างพอลิเมอร์ธรรมชาติได้แก่เส้นใย พืชเซลลูโลสไคตินเป็นต้นครับ พอลิเมอร์สังเคราะห์นะครับ เกิดจากการสังเคราะห์ขึ้นโดยมนุษย์ด้วยวิธีการนำสารโมโนเมอร์มาจำนวนมากมาทำปฏิกิริยาเคมีภายใต้ สภาวะที่เหมาะสมทำให้มนุษย์เรานั้นเกิดพันธะโคเวเลนต์ ต่อกันกลายเป็นโมเลกุลพอลิเมอร์ โดยสารโมโนเมอร์ที่มักใช้สารตั้งต้นในกระบวนการ สังเคราะห์พอลิเมอร์นะครับ คือสาร ไฮโดรคาร์บอน เป็นผลพลอยได้จากการกลั่นน้ำมันดิบและการแยกก๊าซธรรมชาติ เช่น เอทิลีน สไตรีน โพรพิลีน ไวนิลคลอไรด์ การแบ่งประเภทของพอลิเมอร์นะครับ ตามส่วนประกอบเลยครับ เป็นวิธีการพิจารณาโดยดูจากลักษณะโมโนเมอร์ที่เข้ามาสร้างพันธะร่วมกันโดยจะสามารถจำแนกได้2ประเภทนะครับ 1 คือ โฮโม พอลิเมอร์ คือพอลิเมอร์ที่เกิดจากโมโนเมอร์ชนิดเดียวกันทั้งหมด เช่น แป้งพอลิเมอร์ และ PVC ครับ โคพอลิเมอร์ คือพอลิเมอร์ที่เกิดจากโมโนเมอร์มากกว่า1ชนิดขึ้นไป เช่นโปรตีน ซึ่งเกิดจากกรดอะมิโนมีลักษณะต่างๆมาเชื่อมต่อกัน และ พอลิเอเทอร์ เป็นต้น โครงสร้างและคุณสมบัติของพอลิเมอร์นะครับ พอลิเมอร์แบบเส้น เป็นพอลิเมอร์ที่เกิดจากโมโนเมอร์ต่อกันเป็นสายยาวโซ่พอลิเมอร์เรียงชิดกันมากกว่าโครงสร้างแบบอื่นๆ จึงมีความหนาแน่นและจุดหลอมเหลวสูง มีลักษณะแข็ง ขุ่นเหนียวกว่าโครงสร้างอื่นๆด้วย ตัวอย่าง PVC ครับ พอลิเมอร์แบบกิ่งนะครับ เป็นพอลิเมอร์ที่เกิดจากโมโนเมอร์ หยุดกันเด็กกิ่งก้านสาขามีทั้งโซ่สั้นและโซ่ยาวกิ่งที่แตกจากพอลิเมอร์ของโซ่หลักทำให้ไม่สามารถจัดเรียงโซ่พอลิเมอร์ให้ชิดกันได้ มากจึงมีความหนาแน่นและจุดหลอมเหลวต่ำ ยืดหยุ่นได้ ความเหนียวตามโครงสร้างเปลี่ยนรูปได้ง่าย มีอุณหภูมิ เพิ่มขึ้นตัวอย่างพอลิเอทิลีนชนิดความหนาแน่นต่ำ พอลิเมอร์แบบร่างแหนะครับ เป็นพอลิเมอร์ที่เกิดจากโมโนเมอร์ ต่อเชื่อมกันเป็นร่างแห พอลิเมอร์ชนิดนี้มีความแข็งแกร่งและหักง่าย ตัวอย่างเบกาไลต์เมลามีนใช้ทำถ้วยชามครับ สมบัติบางประการนะครับ มีทนต่อสารเคมีนะครับ มีความเหนียวและยืดหยุ่นนะครับ ทนทานต่อแรงกระแทกครับ เป็นทั้งฉนวนความร้อนด้วยนะครับ และฉนวนไฟฟ้าด้วย มีน้ำหนักเบาครับ ประเภทเส้นใยนะครับ เช่นฝ้ายขนสัตว์ไหม และเส้นใยสังเคราะห์มีลักษณะเป็นเส้น เส้นเล็กยาว มีความแข็งแรงและทนต่อแรงดึง ตามความยาวของเส้นนะครับ สารยืดหยุ่น เช่นถุงมือยางและยางรถชนิดต่างๆ เป็นพอลิเมอร์ที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปร่างได้ เมื่อยืดแล้วปล่อยก็จะกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ เนื่องจากแรง ยืดระหว่างโมเลกุลไม่แข็งแรงเมื่อถูกยืดโมเลกุลจะเรียงตัวเป็นระเบียบ แต่เมื่อปล่อยจากการยืดจะกลับสู่สภาพเดิมที่เป็นก้อนขดไม่เป็นระเบียบครับ และ อีกอย่างนะครับพลาสติกครับ เช่น เป็นสารประกอบอินทรีย์ที่สังเคราะห์ขึ้นใช้แทนวัสดุธรรมชาตินะครับ บางชนิด เมื่อเย็นก็แข็งตัว เมื่อถูกความร้อนก็อ่อนตัว บางชนิดแข็งตัวถาวรมีหลายชนิด เช่น ไนลอน ยางเทียม ใช้ทำสิ่งต่างๆ เช่น เสื้อผ้า ฟิล์ม ภาชนะ ส่วนประกอบเรือ หรือรถยนต์ สำหรับวันนี้ก็จบการนำเสนอแล้วครับ ขอบคุณครับ